กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องนี้นะครับ เอาเป็นว่าก็จะนำเสนอ Centaura จากเกม Centaura ใน Roblox นะครับ ว่าเกมนี้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยที่เรารู้จักกันแรกๆนะครับ อันแรกคือฟอร์มาคือดวงดาวเคราะห์ที่เกิดจากในโลกของคู่ขนาน Centaura ซึ่งระบบมันจะคล้ายโลกหรือเป็นโลกคู่ขนานของเรานะครับ แต่ว่าฟอร์มานั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ 2.3 เท่า สิ่งอยู่ภายในมีความหนาแน่น น้อยกว่าโลกเราหลายอย่างเลยครับ จึงมีแรงโน้มถ่วงใกล้เคียงกับโลกมากทวีปซะส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ อยู่ที่ขอบเขตมหาสมุทรและก็มีทวีป 4 ทวีปครับ ได้แก่ Centaura ไฮดราเออร์ซาแล้วก็ลิบ้าครับ ส่วนความเร็วในการหมุนของฟอร์มาหมุนด้วยรอบแกนความเร็วที่ประมาณ 3,864 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ละวันมีคาบละ 24 ชั่วโมงหรือวันนะครับ ลักษณะโดยเฉพาะของฟอร์มานั้น เส้นรอบวงประมาณ 92,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับประมาณ 57,500 ไมล์ ห่างประมาณ 2.3 เท่า รัศมีประมาณ 14,500 กิโลเมตร กับประมาณ 9,100 ไมล์ ห่างจากประมาณ 2.3 เท่านะครับ ต่อมาก็คือภูมิศาสตร์ 1. ลิบ้ากับมหาสมุทรอินดานิส บนเกาะนั้นจะมีสองหลักๆ คือมหาสมุทรลิบลานและอินดานิส ลิบลานนั้นมีเรือและยานพาหนะทางน้ำเกือบทั้งหมด อิมานิสนั้นจะว่างเปล่าเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่ จะเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่ อย่างที่สองคือทะเลออคูลัม แหล่งน้ำที่อยู่บนเกาะ Centaura แต่เป็นทะเลสาบน้ำจืด มีพื้นที่เกิดกระจัดกระจายไปทั่ว จึงมีความขัดแย้งกันบางครั้ง ทั้งจักรวรรดิและดินแดนตลอดมา ต่อมาในปีพ.ศ. 2451 ทะเลโอคูลัมถูกล้อมด้วยประเทศต่างๆ มีสี่ประเภทนี่ก็คือคอวัส เซตัส โคลัมบา เลีย ทั้งสี่ต่างประเทศก็ต่างอ้างสิทธิ์ในหมู่เกาะเล็กๆเท่านั้น ในทะเลแห่งนี้ร่วมกับกองกำลังเรือทางทหาร และทางทะเลขนาดใหญ่ ก่อนปี 1908 กองทัพเรือซีตัสหนึ่งในสี่ประจำการโบกูโรมันส์เพื่อปกป้องเงินทองทางการค้าท่าเรือ กองเรือของคอวุนถือว่าเป็นภัยคุกคามเช่นกันนะ แต่ว่ามีการตัดสินใจว่าการต่อสู้กับเรือของซิตัสนั้น ในภูมิภาคนี้จะไม่จบลงด้วยดีแน่นอนสำหรับคอวุนแล้ว โคลัมบานั้นมีแต่เรือขนาดเล็กในทะเล เนื่องจากทรัพยากรทางทะเลส่วนใหญ่ ตั้งอยู่ในทะเลแอนนูลัส ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทวีปลีอาที่เป็นที่ตั้งของ กองทัพเรือขนาดเล็กกว่าในโอคูลัม โดยมีเรือพิฆาตเพียงลำเดียวและเรือตรวจการหลายลำที่พร้อมใช้งาน ทะเลโอคูลัมยังเป็นเหตุผลที่ลีอามีพื้นที่ทางตะวันตกซึ่งเป็นทางเข้าสู่ทะเลน้ำจืดนั่นเอง ต่อมาคือ The Spider นั้น Spider นั้นจะเป็นสิ่งบางอย่างที่แบบหนึ่งกระจัดกระจายไปทั่วทวีปเลีย แต่ว่าไม่ทราบที่มาของมันนะครับ แต่เกี่ยวกับอารยธรรมเลียโบราณ แต่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบกับ ว่ามันถูกสร้างจากใคร แต่ละสถานที่นั้นจะมีเสาหินออกมาครับ ออกมาจากพื้นสูงเกือบประมาณ 50-70 ฟุต ไม่มีแผ่นจารึกหรือสิ่งใด ๆ มีเพียงแค่หินแหลมสูงเสียดฟ้าเท่านั้น มีความสำคัญในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และในช่วงสงครามโลก บางส่วนใช้เป็นพื้นที่สังเกตและทำหน้าที่ป้องกันตามธรรมชาติ โบราณวัตถุนี้ยังได้ ไม่ เจออะไรเลย ยังไม่ค้นพบด้วยซ้ำว่าที่มาของมันคืออะไร และยาวนานถึง1 ใน 4ในช่วงสลายศตวรรษ ที่ผ่านมา ทวีปนี้จะมีได้แก่ Centaura ไฮดา เออร์ซา ลิบา Centaura นั้นจะใหญ่สุด และก็เกิดเหตุการณ์มากที่สุดด้วยครับ เทือกเขาโคลัมที่จะแบ่งเป็นทวีป Centaura ออกเป็นสองส่วนคือเหนือใต้ นั่นแหละครับ